พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official เอาพ่อคือซาเดี๋ยวพ่อคือซาเดี๋ยว
พ่อหาอะไรกินพ่อมีแนวสิให้อีหลาอยู่
อีหยัง
ฮะ
อีหยัง
เดี๋ยวพ่อเอาลงเฟซให้เบิ่ง
อีหยังอะเนี่ยเฟียดอีหยังโอ้ยเอารูปหลานสวยๆเนี่ย
สวยอยู่พ่อบ่ได้ถ่ายได้มีคนส่งมาให้
แกง ผู้ใดส่งมาให้
นี่มีคนส่งมา เออ สวย
ผู้ใดเนาะ
เดี๋ยวพ่อสิปรับสีให้งามๆแต่ว่าเรื่องหน้าเรื่องตานี่มันปรับบ่ได้
ทดหนึ่ง พ่อเอาดีๆเด้อพ่อเฮ็ดไปทั่วล่ะบ่ได้ผัวเด้
เรื่องที่เอาผัวอยู่
เอาร้านอินฟินิตี้ได้ร้านนี่
เป็นโสดคือพอด
โอ้ยระดับอีพ่อน่ะเคลียร์เอาคือขี่ก็ได้ตัว
โอ้แต่ว่าเขาก็อยู่เป็นโสดดีเด้
หมายถึงมันพอได้หลายคนบ่
แสดงว่าเลาเป็นไม้แกงตีแม่นบ่คะ
โสด โสดและโสดและดี ตุวีตุวีตุวี
สุดละดีตุวีตุวีพะนะพี่น้องเราสิแกล้งอิหยังหนูอีกพ่อใหญ่ไปเปิดโอ้ยแม่นมแม่กับลูกเขา
บ่เจอกันโดนแล้วเขาบ่หันย่างผ่านต้นทุกทุ่ง
เอาคือกันแท้สูใส่เสื้อดำเปิ้นก็เสื้อดำ
ฝา ฝาแฝดเลยเดะนี่พี่ป๋อมแป๋ม
ลูกก็ว่าลูกเถาะไป let's go
บ๊ายบาย
มาเร็วไปเบิ่งหน้าเวทีกันค่ะพี่น้องค่ะกิจวัตรประจำวันลูกก็บ่ยอมไปเด้
แปมดูตัวอะไรป๋อมแปมดูตัวอะไรนู่นเกาะอยู่ฝา
โอ้ผีเสื้อ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ผีเสื้อกลางคืน
ใช่ไหม
ผีเสื้อกลางคืนนอนไม่ตื่นนะนอนหลับ
ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์เสียงดังอีแม่เฮานอน
ปีกมันน่ากลัวมาก
โอ้ยอีแม่เฮาตื่นแล้วบรรยากาศค่ะคูเปอร์มาเร็ว
อุ้ยคือตาฮักแท้นี่ล่ะตัวนี้ล่ะเห่ามื้อบ้านนั่นย่างผ่านซื่อซื่อก็เห่า
บ่ บ่เปิ้ลไปเห่าพี่เขาทำไมระวังรถระวังรถหยุดก่อน
ทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะไหนลองพิสูจน์ความแข็งแรงได้วิ่งไปลองรอรถพี่
เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์แม่ค่ะพี่น้องค่ะเออรถไปก่อนไปไปไป
สวัสดีเปอร์ เปอร์ครับ
พี่สุเดินทางปลอดภัยนะครับผม
เดี๋ยวหาพ่อใหญ่มดอยู่กุญแจอยู่กับแก เอาเอาลูกก่อนเนี่ย
อุ้ย
เปิดเปิดเปิดน้ำตามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เปิดมาเปิดมา
คืองานใจสั่นบาเนี่ย
เขาตำดากกันแล้ว
เอามันลงไปแม่ มันจะตกกริ๊งกริ๊งกริ๊งเด้ ป้าพี่น้องนะฮัน
ผู้ใดเนี่ยพ่อเจ้าบน
แม่นจ้ะ พ่อหนูนี่ล่ะ
ภาคนี่
ไปกันใส่วิไลศิลป์ พากันซึมมาสั่นเฟซเขาบ่ได้สามมื้อล่ะ
บอดวางนะก่อนบอดวางนะก่อน
ฮะ
พ่อเขาในเรื่องลูกสิ
<laughs> เฟซเขาบ่ได้สามมื้อล่ะ แล้วบอกซื่อๆได้แล้วหาแนวให้ทายคือเก่า
โอ้ซื่อ
ได้ให้แล้วก็เอาอีพ่อ พ่อโจว่า <laughs> แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขายดีบ่ค่ะ ขายดีบ่
ค่ะ
เพิ่นบ่ลุกบ่แม่ เอื้อย
บ่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่กันเหล้าให้แล้วเพิ่นก็เก็บของหนูแพงแรงหนูก็เลยบ่ค่อยได้ขาย
อ๋อ อ๋อ พื้นที่แต่ละหม้องเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าขายเหล่ากันตัวนี้
ที่แรกที่แรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกันให้แต่ว่าเพิ่นบ่กัน
อืม
แล้วเพิ่นก็เก็บค่าที่เต็มเลยหนูก็เลยเข้าเนื้อ
อ๋อ มันมีหลายร้านจั่งซี้บ่ค่ะ
เก็บหนูตั้งหมื่นหนึ่งเจ็ดล้านซ้ำกันหมดเลย
ป๊าด
อีหลีแพงแรง
พี่น้องมาขายของนำหมอลำนี่ต้องมีทุนสำรองเด้อพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าเพิ่นสิได้
อันผู้ลังเทื่อก็ผู้ลังคนก็จมว่าเอ้าแม่ค้าคือคือขายแพงแถมขายเป็นตะรวยนะบ่รวยดอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เก็บค่าที่แพงมันก็เลย
แม่น บางงานเพิ่นก็แม่น
มันก็ได้แน่มันก็มีอยู่
แม่น
แต่ว่าบ่ได้มันก็มีจังซี้นะ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากเป็นแม่ค้าแม่ค้าแม่ขายนำงานคือมันมีอิหยังรายละเอียดยิบย่อยอีกหลาย บ่ว่าสิเป็นสถานที่บางหม้องก็ถูกบางหม้องก็แพงแล้วแต่หม้อง เออแม่นอยู่พ่อ บางหม้องคนหลายแต่บ่ลุก บางหม้องคนลุก คนบ่หลายแต่ซื้อว่าซั้นก็มี นี่ล่ะค่ะพี่น้องมาแต่จาก เอ้าหมู่ไปไสเพคะ
เนี่ยนี่หาไม่กวาดอยู่ไม่กวาดกับกวาดละทิ่มนำตัวคนเรา
อืม ทั้งกวาดทั้งถิ้มบ่ แผนกกวาดพี่น้องคะ มีอั่น มีทรัพย์สมบัติให้เราอั่นทำการหาอสังหาบ่นี่ เอาแม่ลูกข้อยเซาแล้วบ่
เริ่มดีขึ้นแล้วเด้เริ่มยางเคียงล่ะ
เห็นแล่นแหม
เออ มันเริ่มดีขึ้น
ข้อยป๊าด
ปกติปกปกตินางจะเกร็งใช่ไหมหลังๆมานางเริ่มนางเริ่มหยุดเกร็งแล้วนางก็เริ่มน่าจะหายเริ่มจะหายดี
ก็เลยว่าเอ้า ข้าวหอมคือแล่นได้ก็เลยว่าแล่นกิดิกกิดิกกิดิกแหม
เออ สงสัยว่านางจะเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
ป๊าด แสดงว่าบ่ได้เป็นอิหยังตกใจซื่อซื่อคิดว่า
ตกใจละเก่ง
อืม
เลยเส้นเส้นสิพลิกในกระบ่ฮู้ล่ะ
ย้านย้านย้าน
เมียน
แต่ว่าไคแล้ว
เมียนเลย
เห็นแล่นลิดลิดอยู่
จะนานอน
ไปถามแม่ค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
มาฝากช่องพี่ปอมแปมนะพี่ปอมหรือมาฝากช่องพี่น้องแน่นา
เอาผู้ใดเปิดซ่อง
นี่นี่ช่องน้องเปิดได้ที่ทัวร์หรอมีคนอะไรเนี่ย
เออ
ฝากช่องพี่ปอมแปมเลยก็เป็นแสนกว่าคุณฝากแน่
สวัสดีครับชื่อโกพงศกรลำเพลิน
ครับผม
Official นะครับผม
ครับฝาก
ฝากติดตามด้วยครับเด้อ
ฝากช่องบักหลาถ่ายคลิปนั่นล่ะลูก
หายแล้ว
น้องโก้พงศกรลำเพลินพี่น้องค่ะ ฝากเบิ่งแยงแหน่เด้อน้องๆแดนเซอร์ในวงพี่น้องค่ะอีพ่ออีแม่ใจดีอยู่แล้ว มาหาสอนแม่ค้าตั่วตั่วเราสวัสดีค่ะคุณแม่ ขายดีบ่แม่
พอได้อยู่ลูก
คุ้มบ่มื้อนี้
<laughs> บ่คุ้ม
บ่คุ้มบ่
มันแพงเกิน
บ่ป๊าดเห็นใจพี่น้องค่ะ แล้วแต่หม้องคือว่าเนาะแม่เนาะหม้องถูกหม้องแพงบ่แม่นว่าสิขายได้ขายดีก็สิได้กำไรเบิดเนาะ
หม้องนี้กรรมการเขา
พี่น้องนี่ล่ะค่ะอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายแพงลางเทื่อมันแพงมันก็ขึ้นนำสถานที่เนาะพ่อเนาะนี่ล่ะค่ะนักดนตรีเราลงมาแล้วก็หิวค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นเบิดคืน
ขอบใจลูกสาวที่จะจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว
ขอบใจพ่อที่เลี้ยงหนูนะคะเดิน
เอาจ้าได้ตัว
ว้ายมาว่าดีแท้
วิแรง
ได้ตัวพะนะพ่อเราว่า
จ้าเสียบปาก แม่ครับขอได้เก็บคู่นะครับ
เฮ็ดหยัง
นี่ครับกินน้ำกัน
ว้าย
มันก็บอก
พ่อเจ้าก็ประหยัดให้เนาะพ่อ
ตะเกียบซ่อนคู่นึงครับ
นี่ค่ะพี่น้องอาจารย์นักดนตรีทีมงานเบื้องหลังจวดอย่างเดียวเต้ยเบิดคืนจนว่าขาเก่งเบิดนะว่านักร้องศิลปินนักดนตรีเก่งเก่งกว่าอีกค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้เปลี่ยนเด้นักหมอลำยังว่าขึ้นขึ้นลงลงเด้นักดนตรีนี่เอาอยู่ว่าซั่นเบิดคืนพี่น้องใจต้องรักจริงๆแต่ว่าไงคักเมื่อคืนนี่ผู้จอบเบิ่งกระโปรงหมอลำก็พ้องกันจอบเบิ่งตั้งแต่ลำเพลินโชว์จนฮอดเต้ยลากักพ่อใหญ่อันนั้นแหมคุมซองอยู่ซิ
ซ่องเขาเบิ่งยกให้เราเบิ่งจังหน่อยเนี่ยก็ได้ดอก ไว้เวอร์ว่าวเนาะนี่เวอร์ว่าว ขำขำ
ซองแล้วก็ซองอีหลีเด้พอแล้วก็ซองอยู่สิโอ้ยว่าก็สิซองโพดซองโพดก็ซะบ่ให้เขาแก้เสียบให้เบิ่งซะ
อะไรนะวันอะไรนะ
อะไรนะพ่อ
เสียงว่ามีแล้ว
อะไรนะ
พักผ่อนบ้างนะลูกนะ
โอ๊ยมันเป็นปกติถ้าคนรู้เขาก็จะไม่รู้ว่าหนูถ่ายคลิปเพราะว่าหนูมีปัญหาเส้นเสียงมันไม่ได้เกี่ยวกับถ่ายคลิป
พักผ่อนบ้างนะลูกนะนอนบ้างเยอะๆนอนเยอะๆนะลูก
หนูนอนเยอะกว่าพ่ออีกค่ะหนูนอนมื้อละเก้าชั่วโมงพู้น
โอ้ยกินสองคนนี้บ่อ้วนก็เลยลองเบิ่งรถ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง